สวัสดีค่ะครูสาวสิริตาเกื้อสุขค่ะ วันนี้นะคะก็จะมานำเสนอในส่วนของนวัตกรรมค่ะ ซึ่งนวัตกรรมนี้นะคะก็เป็นนวัตกรรมที่พัฒนาแล้วก็ต่อยอดมาจากในปีการศึกษาที่ผ่านมาค่ะ ในปีนี้ก็จะมาในชื่อของนวัตกรรม Modified Leg Extension Seat ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่านวัตกรรมชิ้นนี้ที่ครูสาวได้พัฒนาแล้วก็ต่อยอดมาจากปีที่แล้วเนี่ยมีส่วนประกอบแล้วก็มีวัตถุประสงค์ต่างๆเนี่ยเพื่ออะไรกันบ้างค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
Some nitty city niggas and they all wild out. I am not a pretty nigga, I'm a dog right now. Okay.
ในส่วนของนวัตกรรมนะคะ ส่วนแรกนะคะก็จะเป็นในส่วนของเก้าอี้นั่งนะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นไม้นะคะ สามารถยกขึ้นยกออกได้นะคะครูสาวได้เสริมเบาะมาให้นะคะสำหรับการนำไปใช้นะคะ ถ้าหากเอาไปวางกับเก้าอี้ที่ไม่ได้มีเบาะเสริมมาแล้วนะคะ ก็จะสามารถที่จะนั่งบนนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนที่2นะคะก็จะเป็นในส่วนของที่ใช้ในการเตะขานะคะ ในการยกขาขึ้นลงนะคะ สามารถเคลื่อนไหวในลักษณะนี้ได้ ตรงนี้ก็จะปรับระดับได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของไม้นะคะ ตรงนี้ก็จะไว้ใช้สำหรับการแขวนหนังยางนะคะ หรือถ้าเกิดว่าไม่มีหนังยางนะคะ ก็สามารถที่จะใช้เป็นยางในรถได้นะคะ ซึ่งในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเพิ่มแรงต้านนะคะ ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อขาของนักเรียนนะคะ ซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะในส่วนของการเลือกหนังยางนะคะ หรือว่าเลือกจำนวนเส้นเลือกขนาดของหนังยางนะคะ ก็เลือกได้นะคะ โดยที่ว่าเราจะใช้หลักการของ 10RM นะคะ ซึ่งเป็นทฤษฎีในการออกกำลังกายของเดลอมนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่านักเรียนสามารถยกได้ 10 ครั้งแล้ว ครั้งที่ 11 ไปต่อไม่ไหว เราก็จะใช้แรงต้านเท่านี้นะคะ ในการที่จะให้นักเรียนเคลื่อนไหวนะคะ โดยใช้ ถ้าเกิดว่านักเรียนสามารถที่จะยกขาได้ดีแล้วนะคะ เราก็สามารถเพิ่มแรงต้านขึ้นได้เรื่อยๆนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นในการฝึกก็ต้องดูความเหนื่อยความล้าของนักเรียนด้วยนะคะค่ะและอีกส่วนหนึ่งนะคะก็จะเป็นส่วนเสริมนะคะ ที่ครูสาวได้พัฒนาขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะเป็นตัวที่กำหนดนะคะ ให้นักเรียนมีจุดมุ่งหมาย หรือว่ามีเป้าหมายในการเคลื่อนไหวนะคะ เพื่อที่จะกระตุ้นให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้ในเรื่องของการกำหนดช่วงการเคลื่อนไหวของขานะคะ หรือว่าการกะระยะของขานะคะ เพื่อที่จะนำไปต่อยอดในส่วนของการเดิน หรือว่าการยืนการวิ่งของนักเรียนต่อไปค่ะ ซึ่งในส่วนนี้นะคะก็จะใช้ท่อ PVC นะคะทำเป็นโครงขึ้นมานะคะ มีคานนะคะในการรองรับน้ำหนักของวัสดุนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีตะขอนะคะเพื่อใช้เกี่ยวนะคะ แล้วก็อันนี้โซ่จะเป็นไว้ใช้ในการแขวนบอลนะคะ ซึ่งสามารถปรับความสูงต่ำ ของบอลนี้ได้นะคะ หรือถ้าเกิดว่าอยากให้นักเรียนนะคะ มีเพิ่มความแข็งแรงโดยการใช้ลูกบอลนี้เลยนะคะ เราสามารถใช้เป็น ลูกโป่งนะคะ ใส่น้ำก็ได้นะคะ มาประยุกต์ใช้แล้วก็แขวนไว้ให้นักเรียนเตะนะคะ ซึ่งลูกบอลนี้จะยังไม่มีน้ำหนักนะคะ แต่ว่าถ้าอยากได้น้ำหนักที่มันเพิ่มมากขึ้น เพิ่มความแข็งแรงได้มากขึ้น ก็เพิ่มเป็นลูกโป่งก็ได้ค่ะ แล้วก็แขวนไว้นะคะ ส่วนอันนี้ สำหรับใช้กระตุ้นสำหรับเด็กที่ต้องการความ กระตุ้นสิ่งสนใจต่างๆนะคะ เราก็จะเปลี่ยนอันนี้มาไว้ตรงนี้แทนนะคะ เพื่อที่จะให้นักเรียนได้ เตะขากะระยะนะคะ เราอยากได้ให้สูงแค่ไหนเราก็ปรับขึ้นลงนะคะ แล้วก็ให้บอกนักเรียนว่าให้เตะขาขึ้นมาให้แตะนะคะ พอแตะแล้วมันก็จะมีเสียงกระดิ่งขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นจุดที่ว่าสร้างความสนใจให้กับนักเรียนได้ค่ะ ค่ะสำหรับนวัตกรรมชิ้นนี้นะคะสำหรับคนที่สนใจหรือว่าต้องการที่จะนำไปประยุกต์หรือว่าพัฒนา แล้วก็ใช้กับเด็กๆนะคะ ก็จะใช้สำหรับเด็กที่ต้องการความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขานะคะ หรือว่าต้องการที่จะเรียนรู้ในส่วนของการเคลื่อนไหวขาแบบสลับกันนะคะ เพื่อมุ่งเป้าไปสู่เรื่องของการยืน การเดินหรือการวิ่งนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเราสามารถเลือกจากวัสดุเหลือใช้ตามบ้านนะคะ อาจจะไม่ใช่ท่อ PVC นะคะ อาจจะประยุกต์ใช้จากไม้ไผ่หรือว่าในส่วนของไม้ต่างๆนะคะ ที่มีอยู่ตามบ้านเนี่ยเราสามารถนำประยุกต์ใช้ได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องระมัดระวังนะคะ ในส่วนของเสี้ยนไม้หรือว่าสิ่งต่างๆ ที่จะทำให้เกิดอันตรายกับนักเรียนนะคะ ในส่วนของหนังยาง เราอาจจะประยุกต์ใช้ให้เป็นตัวยางในรถก็ได้นะคะ เพื่อที่จะต้องการความมั่นคง ความแข็งแรงที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของเก้าอี้นะคะ ตัวนี้เราสามารถที่จะเคลื่อนย้ายหรือว่าพกพาไปวางไว้บนเก้าอี้ต่างๆได้นะคะ โดยที่เราต้องเลือกให้เหมาะสมกับตัวเด็กนะคะ แล้วก็ ให้ตรงกับวัตถุประสงค์ที่เราต้องการจะนำไปใช้ค่ะ แล้วก็นวัตกรรมชิ้นนี้เนี่ยสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ทั้งเด็กได้ทั้งผู้ใหญ่หรือแม้ตัวกระทั่งตัวเราเองนะคะ ที่จะต้องการความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาเราอยากที่จะผลิตนวัตกรรมได้ง่าย ๆนะคะ แล้วก็สามารถผลิตได้เองนะคะ ก็ คิดว่านวัตกรรมนี้นะคะ ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ